ลำดับต่อไปนะคะ เราจะมาทำเนื้อเค้กกันนะคะ วันนี้เราจะทำเนื้อชิฟฟ่อนนะคะ ส่วนผสมนะคะ จะมีแป้งเค้ก เจ็ดสิบ กรัม ผงฟูเศษหนึ่งสี่ช้อนชา ไข่แดง สาม ฟองนะคะ น้ำตาลทราย ยี่สิบห้า กรัม เกลือเศษหนึ่งสี่ช้อนชานะคะ เกลือ กะทิ ห้าสิบ กรัม น้ำมันพืช ห้าสิบ กรัม กลิ่นเผือก เศษหนึ่งสองช้อนชา สีผสมอาหารเศษหนึ่งสองช้อนชา นะคะ ไข่ขาว สาม ฟอง น้ำตาลทราย หกสิบห้า กรัม ครีมออฟทาท่า เศษหนึ่งสี่ช้อนชาค่ะ เราจะมาร่อนของแห้งนะคะ ทุกอย่างรวมกันแล้วก็พักเอาไว้ค่ะ ก็จะมีแป้งนะคะ แป้งสาลีวันนี้ครูใช้แป้งสาลีของตราพัดโบกนะคะ ผงฟูค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ ใส่ทุกอย่างนะคะ แล้วก็ร่อนรวมกันค่ะ ส่วนของแห้งนะคะ พักไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเตรียมส่วนของเหลวค่ะ ส่วนของเหลว ก็จะมีไข่แดงค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ กะทิ น้ำมันพืช เราจะคนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ แล้วก็น้ำตาลละลายค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมของเรานะคะ เริ่มจะเข้ากันดีแล้วก็น้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราจะใส่ส่วนผสมของแห้งนะคะ แป้งที่เราร่อนลงไปนะคะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ เราจะคนไม่ให้แป้งเขาเป็นเม็ดนะคะ ให้ส่วนผสมเรามีเนื้อเนียนค่ะ เมื่อคนส่วนผสมนะคะ เนียนได้ลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะ เราจะใส่สีค่ะ สีและกลิ่นนะคะ ลงไปค่ะ แล้วคนให้ส่วนผสมเข้ากันอีกครั้งนะคะ ในการใส่สีนะคะ เราควรจะใส่สีให้มีสีเข้มนิดนึงนะคะ เพราะว่า เอ่อ พอเวลาที่เราเข้าอบแล้วสีเขาจะสวยพอดีค่ะ ถ้าเราใส่สีอ่อนนะคะ เวลาอบออกมาสีจะไม่สวยค่ะ ส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาดูส่วนผสมของการตีแมลงค่ะ ค่ะ เราจะใส่ไข่ขาวลงไปนะคะ ค่ะ ตีด้วยความเร็วต่ำก่อนค่ะ พอให้ไข่ขาวเป็นฟองหยาบๆนะคะ ใส่ครีมอสทาท่าค่ะ ค่ะ ปรับความเร็วเป็นปานกลางค่ะ เมื่อส่วนผสมของไข่เริ่มตั้งยอดอ่อนจะเริ่มใส่น้ำตาลทรายนะคะ แบ่งเป็นประมาณสามครั้งค่ะ ปรับความเร็วเป็นสูงสุดค่ะ ค่ะ ใส่น้ำตาลส่วนสุดท้ายค่ะ ปรับความเร็วเป็นเร็วต่ำนะคะ ตัดฟองอากาศอีกสามสิบวินาทีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คยอดกันนะคะ ให้เป็นตั้งยอดปานกลางนะคะ ค่ะ ให้เป็นลักษณะเหมือนปากเหยี่ยวนะคะ อ่อนไป เอามา จากเมื่อกี้ดีขึ้นไหม โอเคนะ เอาเริ่มนะ เดี๋ยวก่อนนะอีกนิดนึง อ่ะ ตอนนี้เราตีไข่ขาวนะคะ จนตั้งยอดปานกลางแล้วค่ะ นะคะ ค่ะ เราจะนำส่วนผสมของ เอ่อ ไข่ขาวหรือเมอแรงนะคะ ไปใส่ในส่วนผสมของแป้งที่เราเตรียมไว้เมื่อสักกี้นะคะ เมื่อเราตีไข่ขาวนะคะ จนตั้งยอดปานกลางแล้วนะคะ เราจะนำส่วนผสม นะคะ มาผสมกับส่วนของแป้งที่เราเตรียมแล้วก็พักเอาไว้นะคะ เราจะใส่ ครึ่งส่วนก่อนนะคะ แล้วก็ตะล่อมให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ใส่ไข่ขาวนะคะ ที่เหลืออีกครึ่งส่วนค่ะ ต่อไปจะใส่ไข่ขาวส่วนที่เหลือนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมเราก็เข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะนำส่วนของ เนื้อเค้กนะคะ นำมาราดลงบน หม้อแกงที่เราเตรียมไว้ครั้งแรกค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ เราจะต้องวอร์มนะคะ วอร์มเตาไว้ก่อนนะคะ ใช้ความร้อน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ ไฟบนล่าง ไม่เปิดพัดลมนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะปาดหน้าให้เรียบค่ะ เมื่อเทส่วนผสมของเนื้อเค้กลงนะคะ เราจะใช้นะคะ ปาดหน้าให้เรียบค่ะ นะคะ เอาให้เข้ามุมนะคะ แล้วก็เรียบสม่ำเสมอค่ะ เมื่อเราปาดหน้าให้เรียบนะคะ เราจะนำขนมเข้าเตาอบนะคะ โดยการรองน้ำร้อนค่ะ เราจะนำขนมเข้าเตานะคะ ค่ะ เราจะรองน้ำร้อนนะคะ ให้ความสูงหนึ่งเซนนะคะ เทน้ำร้อนลงไปเลยนะคะ